นักเรียนเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียนอ่าไหนใครกินข้าวตอนอาหารกลางวันบ้าง กินอาหารกับอะไรกันเอ่ย
กินผัดกะเพราครับ
อ๋อแล้วเธอล่ะติดชายที่มอ
กินข้าวมันไก่ครับ
อ๋อเอาไอ้คาบที่แล้วเนี่ยอาจารย์ได้สั่งอ่าการบ้านไปให้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วททำเสร็จกันหรือยังหรือว่ายังไง
เสร็จแล้วครับผม
อ๋อถ้าเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เอาไปส่งที่ครูไอ้ที่โต๊ะพักในห้องพักครูนะ
ครับ
ครับ
ครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครูจะได้มาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษในเรื่อง My Family ไหนใครพอจะรู้ไอ้รู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับไอ้ครอบครัวบ้าง มีใครพอจะรู้บ้างเอ่ย
ผมครับ
อ่าอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างอ่าลองลองตอบครูหน่อย
Father พ่อครับ
โอ้โหของ father พ่อ
Mother แม่ครับ
mother แม่อ๋อโอเคถือว่าทุกคนนี่ก็ถือว่ามีมีพื้นฐานบ้างเนาะเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษอ๋อแต่อ่าวันนี้เนาะครูจะให้นักเรียนอ่าแต่งประโยคเกี่ยวอ่ากับครอบครัวของตนเองแต่ว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษนะแบบอ่าแต่งประโยคอ่าอธิบายว่าครอบครัวของตัวเองเนี่ยมีครอบครัวสมาชิกครอบครัวกันกี่คนพ่อแม่ผู้ปกครองทำอาชีพอะไรบ้างอ่าแล้วก็อ่าลุงป้าน้าอาเอ่อทำอ่าทำอาชีพอะไรบ้างประมาณนี้เนาะแต่ว่าก่อนที่จะสอนเนี่ยครูได้เตรียมอ่าวิดีทัศน์อ่าสำหรับการสอนให้กับพวกเธอได้ศึกษาเพิ่มเติมก่อนเนี่ยครูจะเปิดให้แล้วนะครับ
Vince English. Family. Me, me. Father, father. Mother, mother. Parents, parents. Husband, husband. Wife, wife. Children, children. Son, son. Daughter, daughter.
Me, brother, brother, sister, sister, siblings, siblings. Grandfather, grandfather. Grandmother, grandmother. Grandfather, grandmother, grandparents, grandparents. Aunt, aunt. Uncle, uncle. Cousin, cousin. Uncle, uncle. Aunt, aunt. Cousin, cousin. Let's review. Me, father, mother, wife, husband. Sister, brother, son, daughter, siblings. Grandmother, grandfather, grandparents.
Uncle, aunt. Cousin. My family by Finns English.
จากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่ที่พวกเราได้รับชมไปสักครู่แล้วครูครูคงคาดหวังว่าพวกเราคงจะเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์เรื่อง My Family มาบ้างแล้ว แต่ว่าคุณครูก็จะเสริมเกี่ยวกับการออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัว My Family นี่นะให้พวกเราแล้วก็ยกตัวอย่างการแต่งประโยคคำศัพท์เล็กๆน้อยๆเพื่อให้พวกเราได้แต่งประโยคง่ายขึ้นเดี๋ยวก็ขอให้พวกเราออกเสียงตามครูเนาะ Grandfather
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 คุณปู่
คุณปู่
Grandmother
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 คุณย่า
คุณย่า
Father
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 พ่อ
พ่อ
Mother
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 แม่
แม่
Uncle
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 ลุง
ลุง
Aunt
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 น้า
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 Brother
Brother
พี่ชายน้องชาย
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 Sister
Sister
พี่สาวน้องสาว
พี่สาวน้องสาว
Step father
Stepfather
พ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยง
Step mother
Stepmother
แม่เลี้ยง
แม่เลี้ยง
Step son
Stepson
ลูกเลี้ยง
ลูกเลี้ยง
ครับนี่นี่คือคำศัพท์ที่คุณครูได้สอนเพื่อให้พวกเราออกเสียงได้ถูกต้องต่อไปครูจะได้สอนการพูดเป็นประโยคหรือพูดเพื่อที่ให้พวกเราเขียนเป็นบทเรียงความให้มันง่ายมากขึ้นเนาะอ่าโอเคครับ There are จุดจุดจุด people in my family หมายความว่าครอบครัวของฉันมีสมาชิกกี่คนอ่านี่นะครับ แล้วก็ my mother ก็คือแม่ของฉัน my mother name is แปลว่าชื่อแม่ของฉันคือจุดจุดจุดอ่าครับ แล้วก็พูดถึงอายุบ้างลองพูดถึงอายุบ้างว่าพวกเราจะใช้กันยังไง ลองนะฮะเอ่ออย่างเช่นจะใช้กับแม่แม่ของฉันอายุเท่าไหร่นะ อย่างเช่นแม่ของฉันอายุสามสิบห้าก็จะใช้ว่า she is thirty-five years old อ่าครับผม แล้วก็มีอะไรอีก ก็อ่าครอบครัวของฉันพักอยู่จังหวัดอะไร ก็ใช้ my family live in อ่าแม่ฮ่องสอน province แปลว่าครอบครัวของฉันอยู่ตั้งอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นต้นครับต่อไปนักเรียนสามารถมาเอาใบงานที่ครูสำหรับคนไหนสำหรับนักเรียนคนไหนที่ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมจากคำศัพท์ที่อาจารย์ได้ให้ไปนักเรียนสามารถมาเอาใบคำศัพท์ที่ครูได้ แล้วก็มารับกับพร้อมกับใบงานที่ครูจะแจกให้ครับขอตัวแทนนักเรียนมารับที่ครูได้เลยครับ นักเรียนเสร็จกันแล้วแล้วหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อดีมากต่อไปครูจะให้ต่อไปครูจะสุ่มหมายเลขให้นักเรียนออกมาอ่านหน้าชั้นเรียนเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆเนาะหมายเลขสิบแปดเป็นหมายเลขของใครเอ่ยอ๋อเด็กชายติมอร์เด็กชายติมอร์ออกออกมาหน้าชั้นเรียนก่อนมาอ่านให้เพื่อนๆฟังเป็นตัวอย่างหน่อยออกมาเลยเออดีมากโอเคอ่าเริ่มเริ่มอ่านได้เลยครับ
เอ่อ There are five people in my family. Mother and father, two sisters, and myself.
โอเคจบแล้วใช่ไหม
จบแล้วครับ
ดีมากโอ้โหเพื่อนๆตบมือให้กับเด็กชายติมอร์หน่อยโอเคครับเด็กชายติมอร์ทำดีมากเลยสามารถกลับไปนั่งที่ได้เลยครับไปเลยครับผมโชคดีฮะโอเคครับผมครับสำหรับนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะจากเพื่อนๆจากเด็กชายติมอร์ที่ได้ออกมาอ่านเป็นตัวอย่างให้กับให้ให้กับพวกเราต่อไปครูจะได้สรุปบทบทเรียนที่พวกเราได้เรียนรู้ตั้งแต่ท้ายต้นคาบและมาจนถึงท้ายคาบนี้ว่าพวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์เรื่อง My Family มากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยวครูจะสุ่มขอเรียกเรียกชื่อเนาะว่านักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างครูขอเรียกเด็กชายติมอร์แล้วกันว่าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคำศัพท์ที่พวกเราที่เราได้เรียนรู้มา
ครับ
ขอยกตัวอย่างคำศัพท์เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆฟังหน่อยว่าพวกเราว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างอ่ะลองลองยกตัวอย่างหน่อย
เอ่อ grandfather ปู่ grandmother ย่า
อ่า
father พ่อ
อ่า
mother แม่
โอเค
uncle ลุง Aunt น้า
อืมโอเคเนาะโอเคครับอ่าก็ถือว่าพวกเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ My Family จากครูอย่างเยอะพอสมควรแล้วโอเคครับครูก็หวังว่าพวกเราจะได้นำองค์ความรู้ที่ครูได้สอนไปนี้อ่านำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้เนาะครับผมสำหรับอ่าเวลาตอนนี้ก็สมควรแล้วเนาะว่าอ่า ที่อ่าหมดเวลาสำหรับอ่าวิชาครูแล้วอ่าหัวหน้าห้อง
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับผมนักเรียน